วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับ เข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet นะครับ ผมก็ได้รับจากการทำแอปฟรีมาแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาทนะครับทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับ มีหลักฐานให้ดูนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะ ตรงนี้นะครับก็เป็นประวัตินะครับ การถอนเงินหรือว่าการรับเงินนะครับ ในส่วนของหลักฐานต่างๆนะครับ จะเปิดให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ผมเพราะว่าผมได้รับเงินจากแอปนี้มาแล้วนะครับ ในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย บาททำฟรีไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับ ผมก็อาจจะใช้เวลานะครับในการทำเงินนะครับ ไม่ใช่ว่าเดือนเดียวหรือว่า สอง เดือนนะครับ ได้รับเงิน สี่หมื่น นะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กว่าจะได้เงิน สี่หมื่น นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่จะเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet ที่ผมได้รับมานะครับ อ่า เมื่อก่อนเนี่ยมันถอนได้ครั้งละ ห้าร้อย ทุกวันนะครับ ผม ตอนนี้มันก็ไม่สามารถทำได้ละนะครับสำหรับ ห้าร้อย ทุกวันนะ เพราะว่าคะแนนเนี่ยมันก็ได้น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับทำแรกๆเนี่ยได้รับคะแนนดีมาก ได้รับคะแนนเยอะมากนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะเปิดตั้งแต่รายการแรกนะครับสำหรับ Truemoney Wallet นะ เพราะว่ามันก็หลายรายการนะ ตั้งแต่ที่ผมถอนมานะครับ ก็มีธนาคาร PayPal อันนี้ผมนับแค่ Truemoney Wallet นะครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผม อันนี้เป็นรายการแรกที่ผมถอน Wallet นะครับ อยู่ตั้งแต่วันที่ แปด เดือน สาม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนของ Truemoney Wallet นะ วันที่ แปด เดือน สาม ก็คือเดือนมีนานะครับ อันนี้ผมรับตั้งแต่เดือนมีนาจนถึงปัจจุบันก็คือกันยายนนะครับ ปัจจุบันกันยายนเนี่ยผมถอนไปวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆนับดูตั้งแต่เดือน สาม จนถึงเดือน เก้า เนี่ยใช้เวลา อ่า ประมาณกี่เดือน ประมาณ หก เดือนไหม ประมาณ หก เดือนนะครับ ก็ลองนับดูนะว่าใช้เวลากี่วันในการรับเงิน Truemoney Wallet มา สี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูในส่วนของขั้นตอนการทำเงินกันนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับ มีชื่อว่า Cashzine นะครับ ก็เป็นแอปเริ่มต้นเลยนะครับ ในส่วนของค่ายของค่ายนี้นะ เป็นแอปแรกเลยนะครับ ที่ทำเงินมานะครับ เพราะว่าแอปนี้ก็มีตัวแอปน้องใหม่ออกมานะครับ อีก สอง แอปนะครับ ผมก็ได้ลงรีวิวไปแล้วนะครับ น่าจะได้ดูกันแล้วนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะ ก็ไปดาวน์โหลดแอปกันได้ เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ Android จะชื่อ Cashzine นะครับ ส่วน iOS จะชื่อ BuzzMatch นะครับผม ซึ่งไม่เหมือนกันนะ แต่วิธีการใช้งานเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรากดมาตรงคำว่าฉันนะ จากนั้นนะครับผมมันจะมีช่องตรงนี้นะ เป็นคำว่าใส่รหัสเชิญนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใส่รหัสเชิญกันด้วยนะ รหัสของผมนะครับจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนะครับ สามเจ็ดหกเก้าศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ ก็ฝากกรอกด้วยนะ ใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ รับคะแนนเริ่มต้น แปดพัน คะแนนนะครับผม เรามาดูในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะครับ แอปนี้จะเป็นการอ่านข่าวนะครับ ผมจะอธิบายแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่าผมลงแอปนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ลงเยอะมากนะครับ เพื่อนๆน่าจะเบื่อกันแล้วนะครับ เพราะว่าแอปนี้มันก็เปิดมานานแล้วเนาะ แอปนี้เป็นการอ่านข่าวนะครับ กดไปข่าวใดข่าวหนึ่งก็ได้นะครับ ผมเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ย อ่า ตัวนี้มันไม่ใช่ข่าวนะ เป็นการ คอมเมนต์นะ โอเคนะครับสำหรับข่าวมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม นะครับผม ให้เราเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนอ่านข่าวไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับผม จนกว่าขีดสีส้มเนี่ยมันจะเต็มหลอดนะ เมื่อมันเต็มหลอดแล้วเราก็สามารถกดรับคะแนนได้เลยนะครับ ซึ่งคะแนนในการอ่านข่าวของแอปนี้ จากเมื่อก่อนเนี่ยมันน้อยมากนะครับ เพราะว่า ตอนแรกๆที่ผมเล่นเนี่ยมันอ่านข่าวมันได้คะแนนเยอะมากนะ ตอนนี้ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับการอ่านข่าวเนาะ ใครที่ไม่ชอบในเรื่องของการอ่านข่าวแล้วก็ไปทางช่องทางอื่นได้นะครับ โดยการทำแบบสอบถามหรือว่าดูวิดีโออะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาอ่านข่าวบ่อยๆก็ได้นะ เพราะว่าคะแนนมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันเต็มหลอดเราก็กดรับได้เลยนะทุกคนนะ โอเคนะครับผมเมื่อมันเต็มหลอดแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรากดรับคะแนนได้เลยนะครับ คะแนนเนี่ยมันก็อาจจะน้อยกว่าแอปอื่นนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะได้เยอะมากนะครับ ตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามันมีคนใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ทางแอปเลยปรับเปลี่ยนในส่วนของคะแนนน้อยลงมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมวิธีการทำเป็นแบบนี้นะ มาดูที่เมนูร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข่าวที่มีคนเข้าไปดูเยอะที่สุดนะ ก็จะเป็นอันดับตามนี้เลยนะครับ มาดูที่เมนูที่สามนะครับ เมนูที่สามเนี่ยก็คือการชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการทำในส่วนของภารกิจอื่นๆนะครับ ตอนนี้นะครับทางแอปมีโปรโมชั่นนะครับ หรือว่ามีกิจกรรมอยู่นะครับ ก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับ ผมชวนเพื่อนนะครับ รับเงินรางวัลสูงสุดถึง สี่พันแปดร้อยสิบห้า บาทนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้ได้เลย จะมีลูกศรเข้าไปนะ นี่นะครับ เป็นกิจกรรมโบนัสนะครับ เชิญเพื่อนครองอันดับนะครับ ถ้าเราติดอันดับหนึ่งถึงสิบเนี่ย เราก็ลุ้นรับเงินรางวัลได้เลยนะครับ อันดับหนึ่งนะครับผม สอง สาม นะครับ ตามนี้เลยนะ ผมคิดว่าผมน่าจะไม่ติดอันดับนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ทำอันดับตรงนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ต้องการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คลิกที่นี่เพื่อเชิญได้เลยนะครับ เราจะได้รับคะแนน สามหมื่น คะแนนนะ ก็มีข้อความตรงนี้นะครับ กดคัดลอกตรงนี้เลย แล้วก็นำไปแชร์เพื่อนต่อได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับด้านล่างนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเราเนี่ยจะได้รับคะแนนเต็มหรือเปล่านะครับ ก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราทำเหมือนกันนะ ตัวนี้นะครับเพื่อนจะต้องใช้งานแอปด้วยนะครับ ถึงเราจะได้รับคะแนนเต็ม สามหมื่น นะครับผม ต่อมาด้านบนนะครับจะมีเสนอนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ เสนอเนี่ยก็คือการเช็คอินรายวันนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับ วันที่หนึ่ง วันที่สอง วันที่สาม จนถึงวันที่เจ็ดนะครับ เราก็สามารถรับคะแนนได้นะ ส่วนตรงบวก หนึ่งร้อย เนี่ยจะเป็นการดูวิดีโอนะครับผม ดูวิดีโอนะครับ ก็จะได้รับเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เช่นเดียวกันนะครับ โดยการเก็บคะแนนแล้วก็นำไปถอนเป็น Truemoney Wallet นั่นเองนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ รับ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผมทุกหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโบนัสนะครับในการทำภารกิจรายวันนะ เราก็สามารถเข้ามาทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กิจกรรมโบนัสนะครับผม ลองเข้าไปร่วมสนุกได้กิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปนะ การที่เราดาวน์โหลดแอปเนี่ยมันจะต้องทำภารกิจในแอปที่เราดาวน์โหลดมาด้วยนะครับ อย่างเช่นเล่นให้ครบเลเวลสองร้อยเลเวลสามสิบ หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องทำให้มันครบนะ ถึงเราจะได้รับคะแนนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราดาวน์โหลดมาเล่นปุ๊บสมัครเสร็จปุ๊บเราจะได้รับคะแนนทันที อันนั้นไม่ได้นะครับผม เราต้องทำภารกิจด้วยเนาะ ต่อมานะครับ อ่า หมุนวงล้อนะครับผม แล้วก็ วิธีรับเหรียญมากขึ้นนะครับ เชิญเพื่อนนะครับผม มีแค่นี้นะครับ จะมีในส่วนของอ่าโบนัสจากการทำแบบทดสอบนะครับ ความคิดเห็นนะครับผมก็ลองกดเข้าไปแล้วก็กดรับดูนะ เนี่ยเขามีบอกนะครับ ลองกดเข้าไปดูนะสำหรับการถอนเงินนะครับ การถอนเงินนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับคำว่าถอนเงินนะ ก็กดเข้าไปสำหรับการถอนเงินนะครับ ก็มี สาม ช่องทางให้เลือกนะครับ เป็น Truemoney Wallet นะครับ PayPal ค่าโทรศัพท์นะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมการถอนเงินอยู่นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องเชิญเพื่อนทุกวันนะครับ วันละหนึ่งคนนะครับ ถึงจะทำการถอนได้ หนึ่ง บาท ถ้าเราไม่เชิญไม่สามารถถอนยอด หนึ่ง บาทได้นะครับ สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจนถึง ห้าร้อย เนี่ย เราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญก็ได้นะครับ ถ้าเรามีคะแนนครบแล้ว เราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ และก็ ห้าร้อย บาทนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครที่ยังถอนเงินจากแอปนี้ไม่ได้นะครับ ติดขัดตรงไหนก็ inbox เข้ามาถามได้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ